สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหัวหอมนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ทำง่ายนะคะ ลายนี้ไม่ยากนะคะ แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีเทปใสนะคะ แล้วก็กรรไกร มีแหนบนะคะ มีไม้แหลมนะคะ แล้วก็มีหลอดค่ะ แบบนี้นะคะ มีเหรียญด้วยนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ ตัวนี้เราจะเอามาไว้ทำใบตรงนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นสีเขียวนะคะ ตัวนี้มาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่สิบเซนติเมตรค่ะ ตัดริบบิ้นสีเขียวนะคะ สี่เส้นค่ะ เอามาไว้ทำใบนะคะ ส่วนริบบิ้นสีขาวนะคะ ตัวนี้เราจะตัดมาสี่เส้นเหมือนกันค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ หนึ่งนิ้วนะคะ ตัวนี้ ตัดความยาวหนึ่งนิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ สี่เส้น เราเอามาไว้ทำตรงนี้นะคะ เอามาทำรากตรงนี้นะคะ สีขาวนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นตาลูกโป่งเบอร์สองนะคะ ตัวนี้ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้นะคะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้า ห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สาม เข้ามาในห่วงค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ฐานสี่แบบนี้ จากนั้นเราจะขึ้นฐานแปดนะคะ พับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นด้านล่างนะคะ เฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นด้านล่างซ้ายมือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาซ้อนกันสี่เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามนะคะ ริบบิ้นด้านบนทับกันอยู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นเหลืออยู่สี่เส้นค่ะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้ลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะทำจนกว่าริบบิ้นด้านล่างจะหมดนะคะ ตอนนี้ริบบิ้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ สี่เส้นนะคะ โผล่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นนะคะ เราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จับริบบิ้นยกขึ้นมา ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ แบบนี้ ปัดสามเส้นที่เหลือไว้ด้านหลังค่ะ เราจะเอาสามเส้นที่เหลือนะคะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เราจะดันขึ้นมานิดนึงนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง ห่วงที่สามนะคะ เอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ ดึงค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สอง สอดผ่านห่วงที่หนึ่ง มาโผล่ห่วงที่สอง แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สาม สอดผ่านห่วงหนึ่ง ห่วงสอง มาโผล่ห่วงที่สาม แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ปล่อยมือค่ะ ปล่อยมือออกมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย แล้วก็จะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ริบบิ้นจะยังหลวมๆอยู่นะคะ ประมาณนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ไล่ดึงค่ะ ให้เพื่อนๆไล่ดึงทั้งแปดเส้นนะคะ ใช้มือซ้ายเราประคองไว้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นนะคะเราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จะมาไว้ในมือหนึ่งเส้น เราจะนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ นับมาสี่เส้น วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่ค่ะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ แบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่นะคะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่สี่ค่ะ ริบบิ้นด้านบนเราจะเหลือสี่เส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้คือเส้นสุดท้ายที่เราพาดมานะคะ จะเอาริบบิ้นเส้นแรกค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ให้ริบบิ้นให้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ สอดช่องเดิมเมื่อกี้ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สองแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สี่ค่ะ สอดช่องเดิมนะคะ แล้วก็เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สี่แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เราจะพลิกด้านกลับมาไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงทั้งแปดเส้นค่ะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ พลิกด้านกลับมาดูนะคะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะพลิกด้านกลับมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวค่ะ ตามแนวของริบบิ้น ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แล้วก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทั้งแปดเส้นให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปแบบนี้นะคะ ใช้แหนบช่วยดันลงไปนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ไล่ดึงนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็ จะสอดเก็บริบบิ้นอีกรอบนึงนะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ โดยเราจะสอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่ สี่นะคะ เราจะสอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ทำจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่สี่นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนจะไม่สอดก็สามารถตัดริบบิ้นได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สอดจนครบเลยนะคะ สอดจนครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำใบนะคะ ทำใบตรงนี้นะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ เราก็เอาริบบิ้นสีเขียวนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ ที่เราตัดไว้สี่เส้นนะคะ แบบนี้เอามาซ้อนกันนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราใช้กรรไกรนะคะ ตัดครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ กะเอาเลยนะคะ แล้วก็ฉีกนะคะ ให้เหลือประมาณนี้นะคะ กะเอานะคะ ให้เขาเหลือประมาณนี้นะคะ ไม่ฉีกขาดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เทปใสนะคะ ก็เอาเทปใสมาแบบนี้นะคะ เอาวางแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ติดแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ ส่วนสีขาวนะคะ สีขาวแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เราตัดมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้ เอามาซ้อนกันเหมือนเดิมค่ะ ซ้อนกันทั้งสี่เส้นนะคะ เราก็จะตัดนะคะ ตรงนี้นะคะ กะเอาเลยนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้วัดนะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่เราชอบนะคะ แบบนี้เราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เทปใส่เหมือนเดิมนะคะ วางเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ซ้อนกันเหมือนเดิมเลยแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะตัดหลอดนะคะ หลอดนมนะคะ ตัวนี้ แบบนี้เลย ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ อันนี้บัวจะตัดแค่หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ เราก็จะเอาสีเขียวนะคะ ติดแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ติดแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ใบด้านบนนะคะ เพื่อนๆจะตัดก็ตัดได้นะคะ จะตัดใบแหลมก็ได้นะคะ จะตัดโค้งหรือตัดใบแหลมก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ ส่วนสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะได้ใบประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จะได้ใบแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ไม้แหลมนะคะ สอดตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ ให้ทะลุขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หลอดนะคะ เสียบด้านบนตรงนี้ ดึงลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงลงมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะติดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้แบบนี้เลย กะเอานะคะ สั้นยาวแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้ายาวไปเราก็สามารถตัดออกได้นะคะ ตรงนี้ สามารถตัดได้นะคะ พันอีกรอบก็ได้นะคะติดให้แน่นกันหลุดค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ดัดนะคะ ตามใจชอบนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ลงมาแบบนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะหลอดตรงนี้นะคะ ถ้าเขาโผล่ออกมาเยอะเราก็สามารถตัดออกได้นะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ตัดออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้เลย จะได้หัวหอมแบบง่ายๆนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ